เดี๋ยวนะทำไมเริ่มมาบรรยากาศเสียงมันแปลกๆ ภาพโอ้อะไรวะเนี่ย นี่มัน mod อะไร mod อะไรกันนะก็โอเคเอานะครับเสียงกราพัวผม newzkung game Friday Night Funkin' นะครับผมใน mod ที่มีชื่อว่า Brightside Brightside มันตั้งแต่เห็นชื่อมันเหมือนกับว่า น่าสดใสแต่มันดูแต่ตอนนี้มันมืด มืดไปหมดเลยมันดำดำปีเลยนะผม มันไม่มีอะไร bright ในในตาผมที่เห็นตอนนี้เลยนะผม เดี๋ยวผมโหลดผิด mod หรือ mod โหลดไม่เสร็จมันเลยไม่มีภาพขึ้นมาเสียงเป็นภาพแบบเสียงแบบหรือนะผม มัน เขาเล่นโอเคมันจะเห็นเมื่อกี้เห็นมือดวงตาบางอย่างเนี่ยนะผม mod นี้มีโอ้ยกันเริ่มเกมผีอ่ะ มีแสงไฟฉายแสงเจิดจ้าภาพที่อาจจะรบกวนสายตา ถูกก็ตอนนี้เป็นเกมเกม horror แท้ตอนนี้ในเวอร์ชันเกมอ่าดนตรีเสียงเนี่ย โอ้บรรยากาศมันแปลกๆไปแล้วนะครับตอนนี้อะไรเนี่ยมีคนยืนอยู่หน้าบางอย่างเนี่ยเนาะมีเงาด้วย โอเค มันจะมี อ๋อเป็น week ใหม่นี่เองนะครับผม หน้ายิ้มนะผม week ใหม่ Mister Brightside นะครับผม คุณสดใส ก็จะมี track ใหม่คือ Saving Face Parasitic Routine แล้วก็ Lean of Apathy นะครับผม แต่ที่ลองจากก่อนหน้านี้ที่เคยลอง hard มาอย่างเชี่ยวชาญก็คิดว่าเราควรเล่น Easy หรือ normal ดี normal แล้วกันนะผมกลับมาเล่น normal แล้วกันไม่ค่อยได้เล่น normal เท่าไหร่ด้วยนะผมมาลองกัน normal ก่อนแล้วค่อยตัดสินว่าจะไปเล่น Easy หรือ hard ดีกว่านี่เองนะผม ดูซิจะเจออะไรได้บ้าง อุ้ย หวัดดีหูยสูงเข้านายใกล้ บีบีโบบิวบ๊อบ หวัดดีสกีดุป อ้อหวัดดี ยินดีรับสู่ในใจของฉันนะคิดว่างั้นน่ะ ฮะ เพราะงั้นแล้วออกไปเถอะนะได้เป้า อู้ออกไปแต่คือร้องประชันเพลงกันใช่ไหม เอ่อจังหวะมันค่อนข้างที่จะโอ้เร็วเร็วเร็วอยู่เร็วอยู่โอ้โหโอ้โหมันเต็มใจโอเค น่าสนใจ โอ้โห ดูดันจัง โอเคใจเย็นนะครับผมว่าเสียงดังแบบทะลุไอ้ ลำโพงมาเลยนะตอนนี้เดี๋ยวนะปรับกันนะ โอเคเสียงดังโคตรเลยนะผมแต่คุมได้อยู่ โอ้กดผิดเดี๋ยวนะมันไม่รู้ว่าจะมันแบบลากยาวขนาดนี้เดี๋ยวนะประเด็นคือในเส้นลากมันแบบว่ามันเหมือนจะต้องเว้นนิดนึงป่ะวะ โอ้โหเสียงดังอยู่นะผม โอเคเขาหลับไปนะตอนนี้ผมสังเกตเห็นทางนั่นปะทางทางไอ้ซ้าย ซ้ายล่างอ่ะขึ้นแซดๆเลยนะผมว่าง่วงแล้ว โอเค ประเด็นคือนี้มีมีทางซ้ายบอกบอกว่าเป็นนั่นอะไรมี six good bad shit miss นะผมให้รู้คะแนนจริงด้วย oh my god ก็ดีนะถ้าเกิดเราเก่งก็ดีผม ไม่เก่งมันน่าอายแกโอเคแต่ได้อยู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 ่ ได้ได้ได้คิดว่าได้โอเค normal นะนี่ normal นะผม เริ่มด้วย normal ก่อนเพราะว่า ก่อนหน้านี้เริ่ม easy กับ hard มันจะเกินไปไงจะง่ายไปยากไปได้ไงนะผม ก็เลยมาลองอันกลางๆก่อนนะผมเพื่อดูความเป็นไปได้ โอเคซึ่งผมพอรับได้ถ้าเกิดมันไม่ได้แบบกระจายโอ้โห โอเค เหมือนถ้าเกิดว่าเราจับจังหวะเพลงได้น่าจะได้อยู่นะผมเพราะว่ามันเป็นจังหวะเดียวอะถ้าเกิดไม่จังหวะแบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมจะพอได้นะผมโอเค โหน่าสนใจนะผมว่าน่าสนใจอยู่เพลงนี้โอเคปึ๊บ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 โอเคโอเค six เจ็ดสิบสี่ miss ห้าก็ถือว่าน่าพอใจนะผมมี combo ห้าสิบด้วยตอนนี้ติดต่อกันรัวๆนะผมโอเคโอเค เพลงยาวอยู่น่าจะเพลงแรกจะถือว่ายังง่ายอยู่โอเค Saving Face ใช่ไหม normal เพลงแรก ตื่นเต้นเดียวโอเคน่าสนใจน่าสนใจนะผมสำหรับ mod นี้อุ้ยอะไร ใส่หน้ากากยิ้มโอเค bright side ด้วยด้านสดใสมานะผม โอเค เธอสตุกแล้วตอนนี้ใช่ไหมล่ะไปซะเถอะนะแต่เจ้าใส่หน้ากากมันจะร้อยให้สู้ต่อนี่ หรือว่าเธออยากจะให้ซิเปลตัน ไปหาเธอเต็มที่เลยดีไหมกระทืบเต็มที่เลย อย่าอยู่คนเดียวอะแก เดี๋ยวก็ชักแกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เปลี่ยนด้านใหม่เนี่ยเอา brightside คือด้านหน้ายิ้มสิเนี่ย ด้านนี้สินะเนี่ย oh my god มาแล้ว โอเคอุ้ยมีหน้าไหลหน้าโอเคเริ่มแบบง่ายๆก่อนนะครับผม มา โอเค มันมีท่าเดี๋ยวเปลี่ยนหน้ากากเป็นสีได้โอเคดำเขียวแดงม่วงขาวนะผมเอาที่เอาขาวได้ไหม หืมอ๋อเหลืองเหลืองเอานี้เอาเป็นเหลืองนมนั่นแหละ โอเค ผมว่านี้ง่ายอยู่ โอเคจังหวะถือว่า มันเข้ามือนะมันไม่ได้แบบบ้าคลั่งนะหนม แต่สังเกตทางโอเคทางซ้ายนี่มันเป็นหน้ายิ้มแบบว่า <laughs> หน้ากากเป็นสีดำเรียบร้อยนะผมที่อยู่แบบว่ายัง happy อยู่ถึงแม้ว่าจะ เอ่ออัดซ้ายสุดในนะผมอาจจะลงมาว่าเหมือนกับไอ้นั่นเปล่าวะ เขา bright side ไงคือมองแง่ดีนะผมต่อให้พ่ายแพ้ก็ยังมองแบบยิ้มเฮ่หรือเปล่าวะโหเริ่มยากโอ้ เอาไง โอเค โอเคแต่มันถือว่าช้านะผมถ้าเกิดอย่างนี้เร็วเท่าแอนก่อนนี้คือนะผมน่าเสร็จนะผมด้วย โอเคดีนะมันมันไม่ไม่เร็วมากนะครับผม โอเค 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 ว้าวใช้ได้ใช้ได้ มา ใจเย็นๆดูท่า บิดเป็นแบบว่า อ่าโอเคไม่ยากไม่ยากเลยนะผมตอนนี้ บิดซะมากเลยแล้วก็นี่ combo ร้อยคือเต็มนะผมด้วยคือไม่พลาดอุ้ยไม่พลาดเลย ยืนได้เหรอเนี่ย ฉันทำงานไม่ดีใช่ไหมเนี่ย หรือเพราะแกเล่นนม <laughs> จ้า บีดูปแต่บอกเล่น hard ก็ได้เดี๋ยวเราเล่น hard ต่อถ้าเกิดว่าเรา ผ่านนี้ได้นะผม ผ่านฉันไม่ได้หรอกนะถ้าเกิดว่านายไม่ท้าทายตัวเองก่อนนี้ เรียกว่าจะบอกว่านี่คือง่ายไปใช่ไหม โอ้หน้าอันนี้เป็นหน้าเหลืองแบบ ผมมันส้มกว่ากว่าในนั่นนะในไอ้ทางซ้ายนะผมในหน้าไอ้ตัวหลอดหลอดข้างล่างนะ จ้า normal กันลองกันนะอยากรู้มันเป็นไงกันแน่นะผมก็เลยเล่น normal ก่อน โกงมันยากไปเหมือนกับมิกุอะไรมันโกงนะผม โอเค ผมว่าไอเพลงน่ายากสุดนะที่ผมเจอมาเนี่ย โอเค แบดเยอะอยู่แต่ก็น่าจะได้แหละ ขอให้ combo ไม่หลุดหรือว่าหลุดน้อยๆนะนี่นะผมตอนนี้ โอ้โหโอเคโอเคหลุดอยู่นะหนึ่งอัน หลุดหนึ่งแต่ได้อยู่ ถ้ามันแบบชักกระตุกอะนะ โหโอเค เป็นผมว่าเป็นอันที่ดีในการฝึกการสับมือนะผมว่ามันมันมันเยอะจริงแต่ว่ามันไม่เร็วมากนะผมสำหรับ normal อันนี้ ทำได้ดีอะผมว่าทำได้ดีนะผมไม่ได้ไม่ได้บ้าเกินไปอันมันมันบ้าเกินไปนะผม มีสองโอเค โอเค อืบอืบอืบโอเค มองแค่ตัวเองพอนะมันมีฝั่งศัตรูก็มีขึ้นมาเรื่อยๆนะผมด้วยแต่ผมไม่มอง <laughs> ไม่โดนล่อไปหรอกนะผมลองคู่กันก็แล้วแล้วแต่ลองคนเดียว แต่ก็ตัวเองนะผมตอนนี้ อืม สาวน่าสนใจนะผม โอเคถ้าเกิดระดับนี้ผมว่าน่าจะไหวแล้วเดี๋ยวไปลอง hard ตอนที่เขาว่านะผมว่ามันจะเป็นไงกันแน่ด้วยแล้วกันนะผม ไม่ตัดเหมือนรอบนั่นแหละรอบที่ผมตัดไอตอนเล่นเฮกเดี๋ยวคนงงนะผมแล้วจะมีคนงงว่าทำไมผมเหมือนกับเล่น easy เฮกแต่จริงผมเล่น hard เฮกนะผมด้วยไม่ได้สองรอบแหละเล่นเล่น easy ก่อนรอบแรกแล้วผ่านไงก็เลยเล่น hard นะผมเดี๋ยวพอจบตรงนี้ปั๊บก็น่าจะ ลอง hard ได้ โอเค มาง่าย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 ช่วงนี้ค่อนข้างเล่นได้นะผมแต่เดี๋ยว hard อาจจะถ้าเกิด hard มันบ้าไงผมต้องเผื่อใจไว้ผมอาจจะเจอ hard เดี๋ยวว่าเกินไปก็เลยไม่ลองนะผม อยากให้ balance ก่อนหลังจากนี้ผมอาจจะเล่น normal เป็นหลักนะผมเพื่อดูความยากของ mod ก่อนนะนี่นะผม มา แต่ถ้าเร็วกว่านั้นอาจจะยากนะ <laughs> จริง อืม มันก็คล้ายๆเดิมเปล่าวะ แต่ที่ผมรู้วิธีแล้วมันผมเลยรู้สึกว่ามัน มันจะ combo ดีกว่าเดิมด้วย แต่ผมว่าเพลงแรกยากสุดจริงๆนะ <laughs> เพลงแรกมันโคตรบ้าเลยอะ แต่เพลงอื่นยังพอคุมได้อยู่ มันแต่เพลงแรกข้อดีคือที่เห็นอะมันมันจังหวะมันพอดีอะตามตามเพลงเลย บางบางอันมันไม่เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรไอ้ original อะปัญหาที่ว่าบางที จังหวะไม่ได้กดตามเพลงที่เราได้ยินไง อันนี้มันเพลงมันมันมันช่วยช่วยเราเยอะมากนะผม แบบเห็นตัวอักษรขึ้นมาก็กดรัวๆรัวอะไรเงี้ยก็ได้นะผม เนี่ยผมยังไม่ miss เลยนะผมตอนนี้ combo ยังติดต่อต่อเนื่องรัวๆนะผม โอเค อืม มา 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 ตืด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 มา โอเค โอ้รัวรัวรัวแล้วโอเค ไม่รู้ว่าถ้าเกิดรัวเกินไปมันจะมีปัญหาหรือเปล่าผมไม่ไม่อยากลองด้วย บางด่านมันมีบางอันอะถ้ารูปแล้วแล้วแต่อันนะผมได้ที่แบบว่ากดเกินมันจะมีปัญหาด้วยนะผมบางอัน อันก็ไม่มีนะผมด้วย ผมไม่ไม่ลองนี้ด้วยโอ้ โอเค รัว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  รู้สึกผมน่าจะกดเกินบ้างกันนะผมแต่ไม่มีปัญหานะผมว่าไม่ขึ้น miss ไง โอเค อู้โห โอเค เกินบ้างแต่ว่า combo ผมยังไม่ไม่พลาดนะผมตอนนี้ เอาว่ะ hard ก็ไหวผมว่าจริงๆ hard ไม่ต่างกับ normal เลยนะ ตอนนี้นะแต่ไม่ไม่แน่จะต่างกันตรงที่สองอันหลังผมว่า เพราะอันแรกมันมันรู้สึกมัน คล้ายๆเดิมโอเค แต่เดี๋ยวผมจะดูบทตอนที่มันพูดตอนอันสุดท้ายด้วยหน่อยมันจะเปลี่ยนไปด้วย อู้เร็วโอเค เร็วแต่มันห่างกันนะ มันไม่ได้ปล่อยไปต่อเนื่องนะโอเค หรือว่า ผมรู้สึกมันเป็นเพราะนั่นบอกว่าเพราะเพลงอ่ะ ผมว่านะเพลงมันจังหวะเดิมไงเขาเลยรวมเท่าเดิมอ่ะนึกออกปะ <laughs> มันแค่เหมือนกับ เหมือนกับมันเร็วขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นแต่ว่าระยะห่างเท่าเดิมปะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมแต่รู้สึกมันมันเปลี่ยนไปแหละตอนกดจังหวะแต่มันก็ไม่ยากเท่ากว่าเดิมอ่ะนั่นคือความแปลกที่ผมรู้สึกตอนนี้นะผม เหมือนมันความยากเท่าเดิมเพียงแต่มัน เหมือนเร็วขึ้นแต่จริงมันไม่เร็วขึ้น <laughs> เป็นหลอกตาด้วยระยะห่างกว่าเดิมและความเร็วในการพุ่งกว่าเดิมแต่จริงจังหวะเท่าเดิม เข้าใจปะ ไม่ <laughs> รู้ get ไหมหน่อยผมรู้สึกว่ามันเป็นงั้นอ่ะ อืม โอเครอบนี้ bad หนึ่งด้วยแต่ combo ที่กดทันมา ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดี หรือว่าจะมีเพลงลับวะ ไม่แน่ใจมีเพลงลับใช่ไหมเพราะว่า ผมเห็น mod นี้มันมีไอ้นั่นนะมันมีขนาดไฟล์ใหญ่เท่าเท่าเต็ม mod ของ Phoenix Wright เลยนะผมผมเลยแอบคิดว่าจะแบบว่ามีสัปดาห์ลับเพิ่มกว่านี้หรือว่าเป็น full week นั่นแหละตอนแรกที่ผมคิดว่างั้นนะผม อืม ฮึ โอเค ไม่ไม่ไม่เป็นเพลงที่แบบว่า บ้าบ้าเบอร์เวอร์ก็ได้นะโอเค ถูกแล้วผมว่าตอนแรกผมอันนี้เคยแล้วมัน combo ร้อยพอดีโอเคจำได้อยู่ ไม่พลาดเลยนะผมสองรอบติดกันนะผมใน hard นะครับผม ยังยืนอยู่ได้ใช่ไหมจะไม่เก่งใช่ไหมเนี่ยบีดู นี่ไงคลิปดูต่อไปโอเคไม่พูดถึงเรื่องระดับความยากกันนะผม Play time over แล้ว อ่ะ ผมจะลองไม่มิสได้ไหม <laughs> อยากลองดูเหมือนกันนะ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกรอบแค่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าซิกทุกรอบแต่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง จะขึ้นปกใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพลงนี้ <laughs> อือฮึ โอ้แต่รวมๆก็ยากอยู่นะ โอเค เอาจริงว่าอู้โอเค โอเคโอเคโอเคเกือบพลาดเมื่อกี้นะ จะบอกมันก็ฝั่งเราง่ายกว่าแต่มันก็ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะผมว่า พลาดแล้วโอเคปะ พลาดสองเมื่อกี้ผมไปตอนที่ผมคิดว่าพลาดตอนแรกผมไปดูทางซ้ายนะผมไปดูตรง combo จริงๆไม่พลาดนะแต่พลาดตอนที่ดูพอดี อะไรวะเอออะไรช่างมัน เอาว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงด่านแรกในใน hard ก็พอใจแล้วนะผม โอ้ก็ผิดเดี๋ยวโอ้ก็ผิด เมื่อแต่ไปดูไอ้ combo นี่แหละ combo มันอยู่ทางฝั่งนั่นไงฝั่งซ้ายแล้วผมจอผมต้องดูฝั่งขวาแก มันลอดตาลอดใจว่าเราแบบทำได้ไหมนะผมเคยตาดูทางซ้ายอ่ะ แล้วก็พลาดโถเอ้ยโอเค โอ้ my god โอ้ my god โอเคโอเคโอเค ได้ได้ ไม่พลาดเยอะนะผมพลาดบ้างแต่ก็ถือว่าได้อยู่ โอเคโอ้ผัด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  แต่ดังนั้นอันสุดท้ายก็ได้นะผมเพลงรอบนี้ Bright Side โดยรวมก็คือเพลงโอเคนะผมผมชอบเพลงทำนองนี้แหละแต่ว่าไม่โกงเกินไปแล้วก็ ภาพกราฟิกน่าสนใจนะผมมีแบบว่าลูกเล่นอะไรแปลกๆกว่าที่คิดนะผมกว่าที่คาดไว้นิดหน่อย แอบรู้จะมีเพลงลับหรือเปล่านะผมไม่เคยเจอเลยนะผม อาจจะเพราะว่าเราไม่เคยผ่านไอ้บ้าๆได้นะผม อันที่ไม่มีบ้าๆก็ไม่มีเพลงลับใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างนี้นะผม โอเค ไว้อยู่ โอ้โอเคพัด โอ้ my god มันไม่ไม่ครบที่กดอึ๊บโอ้โห ยี่สิบสามโอเค พอใจแหละผมภูมิใจตัวเองแล้วนะผม คนอื่นจะไม่ถึงขั้นภูมิใจอารมณ์กับว่าเป็นแบบเห็นคนอื่นเขาเก่งกว่าแล้วเล่นเองเก่งกว่าผมเข้าใจนะผมแต่ผมผมภูมิใจตัวเองแล้วกันนะผมว่าผมทำได้ขั้นนี้แล้ว มีปะ secret music ยักษ์กว่านี้มีเหรอ จริงอ่ะ อุ้ยต่อยนะ เอาแล้วอะไรวะเนี่ยออกไป ออกไป แกขุดหลุมตัวเองนะเนี่ยนอนตรงนี้เถอะนะเอาแล้วมันมีอะไรวะตัวอะไรวะเดี๋ยวค้างค้าง โอ้ โอเคโอเคโอเค ของจริงสิเนี่ย ของจริงมาแล้วครับผม โอ้ โห เพลงแล้วเนี่ย personal space เหรอ ที่ส่วนตัว โอ้ โอเคโอเคโอเคหน้าเป็นเหลืองๆแน่นอน โอ้ my god โอเค ลากยาวเยอะและไม่เปลี่ยนตำแหน่งเยอะผมยังคุมได้อยู่ ถ้าเกิดลากเปลี่ยนตำแหน่งเยอะๆผมจะเสร็จเหมือนเดิมนะผม โอ้ โหก็มาดีครับมาครับผม โอ้ โอเค โอ้เละเทะเหมือนกันนะ แต่ยังได้อย่างอื่นรวมๆกันดีทุกอย่างดีกว่ามิสแล้วผมก็ดีโอเค โอ้ โห โห ดูหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนสีเหมือนกันนะผมด้วยแต่แบบแต่อะไรไม่รู้นะผม โอเค อืม ก็โหดอยู่ก็โหดอยู่ โอ้โหเมื่อกี้ ทางซ้ายเรารัวแบบรัวมากๆอ่ะ โอเค แต่ที่คลาสสิกกู๊ดแบ็คยังดีกว่ามิสผมพอใจมากๆนะผม เอ้ย เอ้ยอู้สามอันเลยเหรออู้สี่อันโอเคโอเคเยอะเยอะครับเยอะแต่ลากยาวมันไม่ยากครับผมมันเหมือนมันจะยากแต่ไม่ยากครับผมดีกว่าอัน original <laughs> มา โอเค โอ้ my god โอ้ my god โอเค รอดครับผม โอ้แล้วเราก็ผ่าน ตัว hard และ week ลับนะผมด้วยของหน้ายิ้มนี้เองนะผมโอเคเนี่ยแต้ม hard คือแสนเจ็ดนะผมแต้ม normal แสนหนึ่ง โอเค อันนี้ก็คือ น่าจะมีแค่นี้เนาะสำหรับไอตัวอันนี้นะผมลองเช็ค free play เผื่อเผื่อจะมีเพลงลับหรือเปล่านะผมโอเคเนี่ย Saving Face Parasitic นะผม Routine Lane of Apathy แล้วก็ Personal Space เองนะผม hard ผ่านได้ครับผม โอเควันนี้เราเล่นแค่อันนี้ไหมจบอันนี้มัน happy ending ดีนะผมว่าไหนที่ว่าตัวนี้จะ เอาเป็น part เดียวได้จะลอง part เดียวเป็นหลักบ้างนะผมแต่วันนี้ก็เอา brightside part เดียวแล้วกันนะผมก็คุณตามชมสำหรับวันนี้กับ Friday Night Funkin' นะผมหนุกดีน่าสนใจกับเพลงลับนี้ด้วย <laughs> นะครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย